Vlad and Niki.
มาหมดเลย
โหวันนี้ร้อนจัง
<laughs> โอ้หรือ หนาวจัง
<laughs> โอ้ร้อนจัง ฮ่าฮ่า
เอ้ยหนาวไป
ฮะ อย่าทำแบบนั้นสิครับหนาวหนาวสิดี
ไม่ร้อนดีกว่า
ไม่ครับมันร้อนไป
หนาว
ร้อน
หนาว
ร้อน
หนาว
นี่คือห้องเย็นของผม
นี่คือห้องร้อนของแม่ โอ้ ฟู
น้ำแข็ง
Okay.
ไปกันเลย
โอ้ย นี่วลาด
ฮ่าฮ่า หนาวดีกว่าตั้งเยอะจ้ะ
ร้อนดีกว่าตั้งเยอะ
ของเล่นของเล่นของเล่นใหม่ รถผม มันเป็นน้ำแข็งแล้ว อ่าฮ่า แม่ครับช่วยผมหน่อยได้ไหม
ฮะอ๋อได้เลย
Okay.
ว้าวเวทมนต์ของจริง ว้าว ขอบคุณครับแม่
ความร้อนก็สำคัญนะ
ครับ
โอ้ย
โอ้อ๋อน้ำแข็งช่วยได้ นี่ครับ
โอ้น้ำแข็ง ขอบคุณนะวลาดิก
น้ำแข็งก็มีประโยชน์นะครับ หิวจัง อ๋อได้เวลากินพิซซ่าแล้ว แม่ครับช่วยผมหน่อยได้ไหม
นี่เลยจ้า
ขอบคุณครับ อร่อยมาก
ความร้อนก็ดีเหมือนกันนะ
ครับแม่
โอ้ลาวาเหรอโหพื้นเป็นลาวาไปแล้ว ช่วยด้วยวลา
โอ้แม่ต้องการความช่วยเหลือ ผมกำลังจะไปช่วยแล้วครับ
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าตรงนี้
ความเย็นก็สำคัญนะครับ
ขอบคุณนะวลาด
ไม่เป็นไรครับแม่ ยูฮู
โอ้
โอ้ความร้อนสำคัญมากเลย
และความเย็นก็สำคัญเหมือนกัน
แต่ยังไงความเย็นก็ดีกว่าเสมอครับ
หา <laughs> สวัสดีจ้า
ฮะ นี่ผมดูอยู่นะ
แม่ชอบสีชมพูนี่นา หา นี่ สีชมพูดีกว่า
ไม่สีดำดีกว่า
สีชมพู
สีดำ
สีชมพู
สีดำ
สีชมพู
สีดำ
ว้าวนี่ห้องสีชมพูของแม่นี่นา เย้
นี่ห้องสีดำของผมเอง ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ
โอ้
้
สีดำเหรอ
ว้า
โอ้
นี่เตียงผมเอง สีดำดีกว่า
ว้าว ชะ ได้เวลาแต่งหน้าแล้วจุ๊บ No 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 no
อืมโอ้ <coughs> อุ๊ย
นี่วลาด
<laughs> โอ้
Hello.
หิวเหรอ
ฮะ
ไป
หวัดดี น่ารักจังเลย
แม่ครับขอไขควงหน่อย
ฮะ โอเค ดีจัง
ฮะ
ดูดีจัง แม่ชอบสีชมพู
ไม่เห็นจะดีเลย
ทำไมล่ะ
สีดำสิครับ ไม่ใช่สีชมพูของแม่
ขอหน่อยได้ไหมจ๊ะ
โอเค
เย้ โอ้สีชมพู
โอ้ไปกันเลย ได้เวลาสนุกแล้วสิ
นี่วลา ฮะ ว้าว ลูกบอลสีชมพูดีกว่า
ฮะ
แม่หิวแล้ว โอ้สวัสดีค่ะ ขอสั่งหน่อยได้ไหมคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ว้าว
โอ้ว้าว
ดูสิอาหารสีชมพูล่ะ
ไม่อะอาหารสีดำดีกว่า หยุดนะ เราต้องกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ
อ่ะแน่นอนจ้ะ โอ้
รอบถัดไป ว้า
ว้าว
ว
ว้าว
สุดยอด อุ๊ย
โอ้ต้องเช็ดด้วยนะจ๊ะ
โอเคครับ เอ๊ะ อีกแล้ว โอ้แม่ครับแม่
โอ้ โทษทีจ้ะ
ทุกสีก็ดีนะแต่ทุกคนมีสีโปรดอยู่แล้ว
แม่ชอบสีชมพู
แต่สีดำดีกว่านะอือฮึ
หืม